มาถึงรองคู่เอกแล้วครับไฟแดงมังกรเพชรไซมูลสนุกเกอร์คลับนะครับฝ่ายน้ำเงินธีรพงศ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก 111 ปอนด์ครับ
หาช่องพยายามประเคนอาวุธออกกันนะครับอ้าวแข้งต่อแข้งครับแล้วนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับ เกี่ยวแล้วทำคู่ต่อสู้ล้มลงไปแล้วครับมังกรเพชร
มาซ้าย ซ้าย ซ้ายทั้งแถบด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แดงนี่ซ้ายยโสซ้ายยโสน้ำเงินเด็กเทพเด็กเทพกรุงเทพครับ อาจารย์ชัยยุทธแกะแยกออกมาก่อน ว่าเหมือนกับมังกรเพชรนี่จะเน้นช่วงล่างครับเน้นช่วงล่างของเจ้าธีรพงศ์ครับโอ้โหประกบในประกบในยังไงครับโอ้โหซ้ายคืนไปครับธีรพงศ์โอ้ยศอกมาด้วยดอกมาด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยถอยเลยครับว่าโดนศอกไปถึงกับต้องถอยกรูดเหมือนกันครับมังกรเพชรอ้าวฟันไปฟันไปครับชุดนี้โอ้ยงัดของแหลมเหมือนจะมีเลือดแล้วด้วยนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจุดไหนเกิดแตกครับ
แต่ว่ายังมีลูกหนักลูกแรงครับต้องดูครับลูกหนักลูกแรงมังกรเพชรนี่ครับซ้ายไป โอ้โหแต่ว่าธีรพงศ์โอ้โหดูครับแม่แกสูงใหญ่แล้วก็ไม่อ่อนแอนด้วยนะคุณฮอตนะ
วันนี้นิ่งเลยครับธีรพงศ์โดนซ้ายไปครับ มังกรเพชรต้องอาศัยลูกหนักแบบนี้แหละครับ ถ้าตีนซ้ายทีต่อทีนี่เอาไม่อยู่ก็ต้อง มาต่อยหมัดฟันศอกครับเอาในใกล้ๆในใกล้ๆครับล็อกแขนกันไว้แล้วก็ตีแต่แหมมันยังไม่ชัดเจนกรรมการก็เลยแยกครับ
พยายามเดินทำต่อแล้วครับต่อยหมัด 1-2 เข้าไปก่อนครับมังกรเพชร ขวาเสียบได้พยายามยัดเข้าไปครับแต่อึดอัดนะครับเกมของมังกรเพชรนะครับเจอความยาวของธีรพงศ์เข้าไปเตะซ้าย นี่ครับแม่แกขยับก้าวเข้ามาเสียบก่อนเลยครับแต่มังกรเพชรก็มีแทงคืน ลูกนี้ก็ยกขาขึ้นมาพับเก็บเอาไว้ครับ
โอ้โห อันนี้ครับ เสียงเชียร์เสียงเชียร์โอ้ย นี่ครับโอ้โหเดินทำอยู่ไปอย่าไปพลาดโดนเพิ่มละกันครับมังกรเพชรโอ้ไฟนี้นี่ธีรพงศ์อ้าวนี่ครับมาเอาคืนได้เหมือนกันมังกรเพชร
อ้าวชุดนี้ว่าทำท่าจะตัวแข็งไปเหมือนกันนะครับธีรพงศ์เหลืออีก10วิครับยกที่3อ้าวกรรมการเบรกเกมครับให้เอาหมอดูแผลครับเพราะว่าเลือด อ๋อ2แผลครับ แผลใหม่ ชกได้ครับชกได้ครับ สู้ต่อครับอีก8วิครับปลายยกที่3เอาโดนศอก
โอ้
เป้าฟันอีกครั้งหนึ่งครับเอาละครับ ตอนนี้เริ่มจะทำงานเหมือนกันครับศอกของมังกรเพชรให้น้ำแป๊บเดียวครับมังกรเพชรธีรพงษ์มาหลุดโดนเลยนะครับแต่ว่าปลายยกที่ผ่านมานี่มังกรเพชรเริ่มจะออกอาวุธได้อ้าวขวางไว้ขวางไว้เสียบได้ครับมาเริ่มจะเร่งเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ
ตามลำดับครับต่อเนื่องขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปลายยก3มาครับเกมของมังกรเพชรครับ หมัดซ้ายมา ถากไปครับ นายพยายามเด้งไปครับ เด้งเสร็จคีบไว้โหนไว้ครับมังกรเพชร ค่อยๆคืบเข้าไปครับสืบเข้าไปแข้งขวาโดนแข้งคืนมา
โอ้โหเวลายังเหลืออีกเยอะครับมังกรเพชร นี่ครับตอนนี้ต้องอาศัยความหนักความแรงความหนักความแรงครับ พอดู มา ธีรพงษ์นี่มาพยายามจะคุมเกมครับพยายามจะคุมเกมเดี๋ยวต้องดูครับคุมอยู่หรือคุมไม่อยู่ครับ
พอโดนอาวุธหนักๆของมังกรเพชรเข้าไปก็ ทำท่าจะ โอนเอ็นไปเหมือนกันนะครับมุมแดงนี่มังกรเพชรอ้าวน้ำเงินธีรพงษ์สายไหนจะแน่กว่ากันครับคู่รองศึกเพชรยินดีวันนี้ครับ
เตะไปครับ ทันไม่ทันครับ มังกรเพชร สอกเข้ามาก่อนครับจังหวะชาร์จในปั๊มใน ล็อกไว้ดันเข้าเชือกตีขวาไปมังกรเพชรก็เนี่ยครับ ยกขวามาทียกซ้ายมาทีครับวงในจังหวะโต้ตอบด้วยเข่า
ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมครับโอ้โหสูงยาวดีเหลือเกิน